แล้วไม่ได้บอกว่าสังคมไร้เงินสดเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำนะคะ เพราะเราก็รู้ว่าต้นทุนการพิมพ์แบงก์สูงมาก ต้นทุนการขนส่งเงินไปยังตู้ ATM โดยเฉพาะตู้ ATM ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลก็มีต้นทุนค่าขนส่งเงินที่สูงมาก แต่ว่าการคุณจะมาส่งเสริม cashless society ภายใต้มาตรการเยียวยาแบบนี้ไม่ได้
อะไรกันตอนนี้
มันเป็นสิ่งที่พวกคุณต้องทำมาตั้งแต่ 5 6 7 ปีที่แล้ว ไม่ใช่หรือ มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำให้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เกือบฟรี
อืม
สำหรับคนไทยทุกคน
กรุงเทพมีคนที่ไหนอยู่ได้ 7,000 บาท
ผมอยากรู้ว่า
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นคน
แล้วรัฐมนตรีกินข้าวมื้อหนึ่งบางทีก็ 7,000 ก็เกินก็มีนะฮะ
เดี๋ยวนะ เอาเดี๋ยวพี่มาทำเรียลิตี้โชว์ให้ผมดูหน่อยว่าพี่มีตังค์ 7,000 บาทพี่อยู่ได้จริงไหม
ก็แขกพูด
เดี๋ยวตอนนี้พี่มีแค่ 3,500 พี่อยู่ได้จริงไหมเนี่ยไปนอนให้ดูหน่อยดิ
รัฐบาลกำลังคิดว่าอาจจะมีการออกโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่อีกนะโดยตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ระหว่างการพิจารณาดูกำลังซื้อของประชาชนว่าในไตรมาสที่ 1 ไตรมาสที่ 2 ของปี 64 นั้นจะเป็นอย่างไร เพราะว่าตอนนี้มีการระบาดของ โควิดระลอกใหม่ทำให้เศรษฐกิจลดลงอีกครั้งนะครับซึ่งตอนนี้ กำลังดูอยู่ว่าถ้าขยายโครงการเฟสที่ 3 เนี่ยอาจจะต้องดูตัวเลขไตรมาสที่ 2 เพราะว่าเห็นว่าการใช้จ่ายของประชาชนเนี่ยคิดเป็น 50% ของ GDP ถ้ากระตุ้นให้ประชาชนมีรายได้มีเงินจ่ายเพิ่มขึ้นก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากขึ้นผมถามว่าไอ้เม็ดเงินไอ้โครงการคนละครึ่งเนี่ยมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นแสนแสนล้านใช่เหรอ
เพราะว่าใช้เงินไม่กี่หมื่นล้านเองนะ
ใช่
แต่ว่าแขกสนใจเสื้อที่คุณอาคมใส่ตะกี้
ฮะทำไมอะ
ต้องกลับไปดู
ว่าสีเขียวน่าเหรอ
แขกอยากรู้ว่าใครเป็นผู้นำแฟชั่นเสื้อสีลูกชุบนี้
อีกละ
ในบรรดา คณะรัฐมนตรีใครเป็นคนหลอกให้พวกท่านใส่เสื้อสีแบบนี้มาทำงานคะในฐานะผู้สนใจเรื่องแฟชั่นเนี่ยมันบาดหูบาดตามากเลยอะค่ะสั้นๆสีลูกชุบหมดเลยอ่ะ
เนี่ยเหรอ สีเนี้ยเหรอ เอ้ยผมไม่เคยเห็นสีเขียวนี้
เขาจะมีเหลืองมีชมพูมีเขียว
เขาอาจจะเพิ่งไปงานบวชมาหรือเปล่าพี่แขก
มีส้ม โอ
คือไป้งานเหมือนต่างจังหวัดอะไปงานบวชเสร็จก็มาประชุมต่อเลยอะ
อ๋อ ไม่ อันนี้คือเนื่องจากว่าทุกวันอังคารที่ประชุมครม.เนี่ยเขามีแนวคิดว่าต้องใส่ชุดไทย
ไม่ผ้าไทยมันไม่จำเป็นต้องเป็นสีลูก
อ๋อ
ใช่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 
ชุบไง
อ๋อ ลูกชุบแคบิเนต สไตล์ใหม่
คืออันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองหรืออะไรนะแล้วก็ขออภัยถ้ามันจะเป็นการแบบว่าเรื่อง
รับไม่ได้
ไป
บูลลี่อะ
บูลลี่
ไม่บูลลี่อ่ะ
ไป shaming ใครอะ
แต่ว่ามันในฐานะคนสนใจเรื่องแฟชั่นอ่ะเราก็จะแบบ
เออ
หาที่ปรึกษาทางด้านแฟชั่นใหม่ไหมคะทางครม.อ่ะ
หาที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจด้วยดีกว่าพี่แขก
เออ อืม
เอาที่เป็นที่ปรึกษาแฟชั่นที่รู้จักเรื่องเศรษฐกิจด้วยดีไหม
ไม่ คือนโยบายเศรษฐกิจไม่ดีแต่แต่งตัวให้มันดู ดูน่าเชื่อถือหน่อยก็ดี
แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่คนสนใจก็คือการ
คืออันนี้มันอารมณ์แบบ มันเหมือนอะไรวะเหมือนแบบคนจนอะที่มารอรับของแล้วไม่ได้เขาก็แค่พูดว่าเดี๋ยวรองวดใหม่นะเร็วๆนี้แล้วกันใช่ไหมแล้วก็เดินคอตกกลับบ้านกันไปใช่ไหม
ก็เนี่ยเหมือนกับได้ในงานก็เหมือนกับเจ้าเนี่ยโครงการคนละครึ่งที่เปิดอีกเฟสหนึ่งในเช้าวันพุธที่ผ่านมา
อารมณ์แบบนี้เลยป่ะ เออ เออ ผมก็ลงไม่ทัน
1,340,000 สิทธิ์นะครับปรากฏว่าคนก็ตั้งนาฬิกาตี
ครับ
5:55 กันหลายคนเหลือเกิน
ไม่ได้
ปรากฏว่าทาง ปลัดกระทรวงการคลังคุณกฤษฎาจิรวิจารณะบอกว่าโอ้มีคนสนใจลงทะเบียนกว่า3 ล้านคน มันก็เลยเนี่ยนะ ปัญหาที่เจอก็คือว่า OTP เลยส่งช้า
ใช่ผมไม่ได้ OTP
พอ OTP ส่งช้าเนี่ยการส่ง OTP เขาไล่ตามลำดับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครส่งก่อนก็เลยได้ก่อน เขาอ้างแบบนั้นไม่ใช่ว่า
มาผมเขาบอกว่า10นาทีเต็มผมว่าไม่ใช่ผมเนี่ยก่อน10นาที
แต่เขาบอกว่า
OTP ไม่ได้แล้วค้างอยู่งั้นนะบอกให้รอ
เขายืนยันนะว่าระบบการลงทะเบียนของกรุงไทยเนี่ยรองรับได้เต็มที่
OTP ไปเรื่อย
ส่วนของภาคเอกชนหรือว่าเครือข่ายโทรศัพท์มือถือก็ขึ้นอยู่กับให้ผู้บริการนะครับ
อ่ะคือเอ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้
ใช่ไหมคือแล้วสองเนี่ยรอบที่แล้วจบยังไงที่ตอนนั้นแน่นอนว่า
ได้
dtac เป็นผู้ร้ายแน่นอน จบยังไงการชดเชยเยียวยา
ก็เห็นว่ามีชดเชยค่ามือถืออะไรให้ไง
คือรอบนี้นี่เราเลยไม่แน่ใจว่าเอาเข้าจริงมันควรจะต้องไปลงทะเบียนในโทรศัพท์ที่เครือข่ายที่คนใช้น้อยเหรอ
อืม
หรือว่าไม่เกี่ยวเลยเมื่อเช้านี่ผมไม่มีคำอธิบายจาก
อืม
AIS ของผมไม่มีเด้งมาแต่ตอนลงอ่ะผมลงผ่านเน็ตบ้านนะ
อืม อืม
แปลว่ามันต่างกันยังไงเนี่ยถ้าเกิดผมลงใน AIS เองตั้งแต่เน็ตแรกก็ไม่เกี่ยวถูกไหมเพราะมันต้องเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ก่อน
ไม่เกี่ยวเพราะมันต้องเป็นมือถือเพราะว่าตัวเลขมือถือเราจะวิ่งเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เขาแล้วก็มันจะวนเข้าไปอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะเราต้องกรอกเลขมือถือเราเข้าไปเพื่อที่จะอยู่ที่กรุงไทยก่อนกรุงไทยก็จะไป request OTP จากค่ายมือถือเรา อืมอ่ะ
ไอ้ระบบเนี้ยมันเป็นระบบเมื่อสัก3-4 ปีที่แล้วนะซึ่งช่วงนี้มันไม่มีแล้วนะ
อืม
ช่วงสมัยแรกๆที่ใช้บัตรเครดิตอะ
อืม
จะต้องกรอก OTP
จำได้ไหมคุณเก๋เพราะแต่นี้ก็ยังกรอกแต่ว่าก่อนมันมีที่แบบมันไม่ได้กลับมา
ใช่ อืม
สมัยใหม่นี่มันมาเร็วมากเลยนะยุคแรกๆอะมันจะไม่ค่อยมา
อืม ใช่ใช่
เนี่ยวันนี้มันเหมือนย้อนยุคมากเลย
แต่ก็มีคนบอกนะครับว่าไอ้สิทธิ์ของคนละครึ่งครั้งนี้เนี่ยกระพริบตาแป๊บเดียวเนี่ยก็หมดแล้วนะครับมีคนเข้าไปดูตอนแรกเนี่ยเหลือกว่า 5,000 สิทธิ์พอ refresh เหลือ 408
ที่ฝ่ายที่เชียร์รัฐบาลเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมานั่งด่าว่านโยบายพวกนี้มันไม่ดีมันไม่อย่างนี้อย่างนั้นถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะคนจะไปแย่งกันลงเหรอ
มาลงทำไม เดี๋ยวดีมันแปลว่ารอบนี้คนที่เขาไม่คิดว่าจะเดือดร้อนรอบที่แล้วเขาเดือดร้อนฉะนั้นต้องถามว่าแล้วไอ้คนที่เดือดร้อนรอบที่แล้วที่ใช้สิทธิ์ไปแล้วอ่ะเขาจะไม่เดือดร้อนหนักกว่าเดิมอีกเหรอ
อืม
เออนี่ก็ยิ่งเหมือนเดิมเต่าเมิน
อืม
นโยบายเต่าเมินทั้งหลาย
อืม แต่คราวนี้นะครับอันนี้เราจะพูดถึงการลงทะเบียนอันใหม่ที่จะมีขึ้น
นะฮะ ครับ
นั่นก็คือโครงการเราชนะ
เออ
อ่ะ
ยังไงฮะ
เราชนะเนี่ยนะครับเขาจะเป็นการ ทยอยจ่ายเงินใช่ไหมครับที่เป็นจ่ายรายสัปดาห์จนครบ 7,000 บาทก็คือ 3,500 บาท
ครับ
2 เดือนใช่ไหม
ครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า เขาบอกว่าสาเหตุที่จะไม่จ่ายโครงการเราชนะเป็นเงินสดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าจากโครงการเราไม่ทิ้งกันเมื่อปีที่แล้วจะเห็นว่าประชาชนเนี่ยไปทยอยกดเงินออกมาจากตู้ไปยืนรอจากตู้การไปกดเงินสดจากตู้ ATM มันเป็นการเพิ่มความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด -19 และเมื่อการใช้ตู้ ATM เยอะๆก็อาจทำให้ระบบของตู้มีปัญหา
ค่ะ โอ้โหห่วงตู้เหนื่อยเดี๋ยวตู้
ครับ
ATM จะเหนื่อยค่ะ
เออ เอออ่าแล้วเนี่ยนะระบบนี้เนี่ยเขาเป็นการโอนเงินเข้าสู่เป๋าตังเลยโดยไม่ต้องกดเงินเป็นการรองรับสังคมไร้เงินสด
ครับ เฮ้ยแต่ว่าคุณให้เงินเท่าไหร่นะสุดสมุดแล้ว2 เดือน
ก็7 8วีก็หาร 7,000 เข้าไปอ่ะ
แบบสรุป7,000ถ้าคนไม่มีมือถือเนี่ย7,000ก็ต้องไปลงทุนกับมือถือประมาณขั้นต่ำก็3,000กว่าบาทขึ้นไป
3,000 อืม อืม
แต่ 7,000
เขาก็จะเหลือเงิน 4,000ถูกไหม
มันไม่ได้เหลือเป็นเงินด้วยไงมันเป็นเครดิตสำหรับเอาไปซื้อของไง
มันเป็นเครดิตอยู่ในมือถือได้ไงเออเออ
เอาแ
แล้วบางทีอ่ะอาจารย์พีทคนที่เขา
ต่ว่าเขาต้องมีมือถือตลอดเวลาด้วยมันไม่ใช่แบบว่าแค่ลงทะเบียนถูกไหมครับ
มีมือถือก็ยังไม่ว่ากันอาจารย์พีทบางทีอ่ะคนเราติดค่าเช่าบ้านมา2 เดือนติดค่าเช่าห้องมา2
อืม
เดือนจากอีภาวะต่างๆแล้วเราอ่ะจะไปเอาเงินบางส่วนอ่ะไปจ่ายค่าเช่าบ้านบางส่วนก่อนไหมเพื่อที่เราจะได้ต่อรองกับเจ้าของหอพักหรืออะไรก็แล้วแต่
ก็แปลง วันนี้ไม่ได้ด้วย ไม่ได้
หรือเราจะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์พีทคือบางทีอ่ะคนเขา สิ่งที่เขาต้องการคือเงินสด
ใช่
แล้วไม่ได้บอกว่าสังคมไร้เงินสดเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำนะคะเพราะเราก็รู้ว่าต้นทุนการพิมพ์แบงก์สูงมากต้นทุนการขนส่งเงินไปยังตู้ ATM โดยเฉพาะตู้ ATM ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลก็มีต้นทุนค่าขนส่งเงินที่สูงมากแต่ว่าการคุณจะมาส่งเสริม cashless society ภายใต้มาตรการเยียวยาแบบนี้ไม่ได้
อะไรกันตอนนี้
มันเป็นสิ่งที่พวกคุณต้องทำมาตั้งแต่ 5 6 7 ปีที่แล้ว ไม่ใช่หรือ มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำให้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เกือบฟรี
อืม
สำหรับคนไทยทุกคน ตรงนั้นไม่ใช่หรือคะ ที่จะเป็นการส่งเสริมเรื่อง cashless society ไม่นับถึงความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชน เราจะรู้ได้อย่างไรว่า cashless society ในประเทศไทยจะไม่นำไปสู่นโยบาย social credit แบบประเทศจีน ที่รัฐบาลมีทุกข้อมูลของประชาชนแล้วใช้ข้อมูลเหล่านั้นมากลั่นแกล้งประชาชนทางการเมืองเช่น
อืม
อืม
ครับ
ไม่ให้สิทธิ์ในการซื้อตั๋วเครื่องบิน อย่างเงี้ยเพราะว่าคุณคะแนนทางสังคมคุณถูกตัด
เออ
คุณวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลมาก social credit เหลือน้อยลง
เออเออ
แล้วก็ไปซื้อตั๋วเครื่องบินไม่ได้ เดินทางไม่ได้
อืม
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเพราะว่าจีนน่ะทำอย่างนี้ได้ก็จากเริ่มจาก cashless society นะ
เออ
คือมันไม่เหมือน cashless society ในประเทศพัฒนาแล้วประเทศโลกที่หนึ่งที่เรื่อง ข้อมูลส่วนบุคคลของประชากรเนี่ยเป็นสิ่งที่รับการปกป้องขนาดแอปพลิเคชันหมอชนะ
ถูกปกป้อง ใช่
เขายังถอนตัวมาจากพวกคุณเลยเพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็น
เออ privacy protection เออ การเข้ารหัสเข้า
โค้ดสาธารณะของเขาเนี่ยไม่มีอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมแล้วคือทางฝั่งรัฐเองก็บอกว่าโอ้ไอ้เจ้าเงินจากเราชนะเนี่ยไม่ได้ไปให้คุณใช้เป็นก้อนนะเพราะว่าเรามีความมุ่งหวังเพียงแค่ค่าลดค่าครองชีพเท่านั้นเลยจะไม่จ่ายเป็นก้อนอันนี้วิธีคิดหนึ่งแล้วถามว่าทำไมจ่ายเงินเท่านี้คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรัฐมนตรีพลังงานแล้วก็รองนายกด้านเศรษฐกิจก็บอกนะครับว่าก็คิดจากฐานเงินชดเชย จากการที่ว่า1เดือนเนี่ยทำงาน21วัน ทำงานได้เงินช่วยเหลือจากรัฐวันละ150ถึง160ก็คือเป็น 50% ของค่าแรงงานในปัจจุบัน
จะคิดอย่างนี้ก็ได้
เดี๋ยวนะอะไรนะ ที่ให้ 3,500 นี่ก็คือให้ครึ่งหนึ่ง
ของเงินเดือน
ก็แปลว่าคาดว่าคนเนี่ยจะอยู่มีชีวิตอยู่ได้ในเมืองเนี่ยด้วยเงิน
7,000
7,000 บาท
ใช่
กรุงเทพมีคนที่ไหนอยู่ได้ 7,000 บาท
ผมอยากรู้ว่าแล้วรัฐมนตรีกินข้าวมื้อหนึ่งบางทีก็
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นคน
7,000 ก็เกินก็มีนะฮะ
เดี๋ยวนะเอาเดี๋ยวพี่มาทำเรียลิตี้โชว์ให้ผมดูหน่อยว่าพี่มีตังค์ 7,000 บาทพี่อยู่ได้จริงไหม
เออ
ก็แขกพูด
เดี๋ยวตอนนี้พี่มีแค่ 3,500 พี่อยู่ได้จริงป่ะเนี่ยไปนอนให้ดูหน่อยดิคือคนจนที่เขาอยู่ได้เนี่ยนะครับที่คุณบอกค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเขาอยู่เพราะ OT นะ
อืม
ถ้าเขาไม่มี OT เขาอยู่ไม่ได้นะคุณ
อืม
แล้วคุณเห็นคนจนหลายคนเนี่ยเขาใช้เป็นแรงงานที่มีฝีมือนะฮะ
อืม
เขาอาจจะดูจนแต่จริงๆรายได้ต่อวันเขาเยอะแค่ว่าเขาไม่มีความมั่นคง
อืม
นะครับคุณภาพชีวิตอื่นๆเขาไม่ดีเช่นทำไมเขาต้องอยู่ในพื้นที่แออัดก็เพราะว่าถ้าเขาอยู่ไกลเขาเสียค่าเดินทางอีก
อืม อืม
ใช่ไหมมันมีหลายเรื่องที่เป็นเหตุผลที่ทำให้เรามองเขาอย่างเงี้ย
อืม
คือสังคมเนี้ยมันปกครองด้วยสายตาจริงๆนะพี่แขกบางทีอย่างเงี้ย
อืม อืม
เหมือนกับเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในรอบที่แล้วซึ่งตอนนี้ไม่มีใครพูดแล้วนะทุกคนไม่เอาตัวรอดกันหมดนะก็คืออีตู้ปันสุขอ่ะ
อืม
อีตู้ปันสุขวันแรกๆนี่ก็โอ้เยินยออยู่
ใช่
2-3 วันสักพักเป็นตู้จับผิดคนจน
เออ
เฮ้ยมาเอาเยอะไหมคือมันเป็นแบบว่าแบบ
เอากล้องมาส่องดูด้วยนะ
masturbation ในทางไอเดียของผู้คนนะพี่แขก
ก็เป็นสังคมไปให้อาหารปลาสวายในเขตอภัยทานจริงๆ
อืม
คือแบบอันนี้ก็เหมือนกันคือแบบให้แล้วแต่แบบมันเป็นการควบคุมมันไม่ใช่ควบคุมระยะยาวที่คุณเก๋บอกนะมันควบคุมตั้งแต่วันนี้เลยนะว่าคุณกินอะไรไม่ได้กินอะไรได้อ่ะเหมือน
อืม
น่ะ
คุณเหมือนผมให้อาหารแมวอ่ะ
ก็ที่
เอาพี่อย่าลืมนะว่าพอคุณเป็น cashless ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องร้านที่จะเข้ามาด้วยว่า
ใช่
ร้านนั้นยังไง approve ไหม
นี่ไงที่มองอ่ะ
แขกจำได้ไหมว่าแขกไปพักโรงแรมหนึ่ง <coughs> ที่เชียงใหม่ตรงข้ามบ้านร้านป้าเลื่อนอ่ะ
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้เข้าไอ้โครงการเราเที่ยวด้วยกันง่ายๆเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็เจอปัญหาเรื่องของการถูกตรวจสอบนี่ไงปัญหาว่าคุณก็มีกำแพงในการที่จะเอาคนเข้ามาอยู่ในระบบของคุณเหมือนกันไม่ใช่ว่าทุกคน
ใช่ใช่
อืม
สามารถเข้าไปอยู่ได้
คือถ้าอย่างหลายๆประเทศที่เขาเป็น cashless society มันเป็นจริงๆคือขนาดว่าให้เงินขอทานเป็น QR code อะ
เออ อืม
แล้วสำหรับประเทศไทยอ่ะทุกอย่างมันครึ่งครึ่งกลางๆหมดเลย
แล้วก็แล้วบอกว่าเนี่ยนะอันนี้เป็นการค่าช่วยเหลือคนตัวเล็กตัวน้อยส่วนคนตัวใหญ่ๆนะ
ก็ไปลดภาษีที่ดินให้ไง
ได้ ใช่แล้วภาษีที่ดินได้โครงการช็อปดีมีคืนไปแล้วไง
ครับ
นะครับและเท่านั้นไม่พอเรารู้สึกว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยคนที่สบายเนี่ยมักจะเป็นข้าราชการกับรัฐวิสาหกิจใช่
อืมค่ะ
ครับ
ไหมครับแต่ปรากฏว่า หลังประชุมครม. โฆษกรัฐบาลว่าไงนะแขก
โฆษกประจำสำนักนายกอะค่ะ
ใช่
แถลงผลประชุมครม.ช่วงหนึ่งระบุอย่างนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์ปรารภในที่ประชุมครม.ถึงมาตรการเยียวยาโครงการเราชนะที่ข้าราชการลูกจ้างพนักงานรัฐวิสาหกิจไม่เข้าเกณฑ์ได้รับสิทธิ์หากเป็นไปได้จะหามาตรการเยียวยาเพิ่มเติมให้สำนักงบกระทรวงการคลังสภาพัฒน์ ไปพิจารณาให้คนเหล่านี้ได้รับสิทธิ์ด้วย
เดี๋ยว นี่ไงพอเถอะคือข้าราชการคุณอยู่เฉยๆคุณก็ได้ตังค์แล้วอ่ะแล้วคุณมีวันหยุดเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะ
เยียวยาอะไรกัน
จะเยียวยาอะไรกันนักกันหนาไง
คือ จะเอาอย่างนี้พี่เก๋ถ้าจะไม่ให้มีปัญหาเลยนะแขกว่าเรามองประเด็นเดียวเลยคือหนึ่งรัฐบาลต้องรับผิดชอบกิจการที่ถูกสั่งให้ปิดเนื่องจาก
ใช่
โควิดต้องรับผิดชอบไม่ใช่ช่วยนะเมื่อคุณสั่งปิดคุณต้องรับผิดชอบชดเชยรายได้ให้เขาสองถ้ารัฐบาลต้องการกระตุ้น
เออ
ครับ
ค่าใช้จ่ายและการบริโภคภายในของประเทศไม่ต้องแบ่งแยกอะไรเลยค่ะก็คนไทยอายุ18ปีขึ้นไป
อืม
ทุกคน
ได้หมด
ได้หมดคุณก็ไม่ต้องมาหาช่วยข้าราชการคือตอนนี้ไม่ดูละ คือไม่ดูแล้วนะว่าใครเป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจอะไร ทุกคนได้เดือนละ 3,000 บาทครบทุกคนเลยนะ
อืม
ครับ
แล้วก็คนที่ได้รับผลกระทบในกลุ่มอาชีพดังต่อไปนี้ top up เข้าไป
อืม อืม
เจ้าของกิจการดังต่อไปนี้ได้รับผลกระทบ top up ให้เขาเดือนเท่าไหร่
อืม
อย่างเนี้ยค่ะจบเลยไม่ต้องมานั่งคัดกรองไม่ต้องมานั่งลงทะเบียน6 โมงเช้าไม่ต้องไปลำบากค่ายมือถือส่ง OTP แล้วก็ไม่ต้องมาคิดว่าเดี๋ยวตัวเองจะโดนข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจสาปแช่งเอาถึงเท่ากระดูก
ใช่เออ เออ แจกไปเลย
จบไปจบเลยเห็นไหมคะแค่นี้จบ
จบไปเลย เออแล้วคุณไม่มาเสียทรัพยากรให้คนมานั่งกรอกเอกสารมานั่งคัดกรองมาทำอะไรมากมายเสียประสาทตื่นเช้ามา
เพราะไม่งั้นคนในประเทศทะเลาะกันแทบตายเลยนะข้าราชการก็บอกว่าฉันก็เดือดร้อนเหมือนกันคนค้าขายบอกฉันก็เดือดร้อนคือทุกคนก็บอกว่าทุกคนเดือดร้อนหมดทีนี้ไอ้มาตรการเนี้ยถ้าคุณพุ่งเป้าไว้ว่าฉันจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
เออ อืม อืม
ทุกคนก็เอาไปเลย
helicopter money โยนลงไปเลย
ใช่
อืม
คือผมว่า
ก็ทำไมไม่ทำ
ข้าราชการเนี่ยผมยังไม่รู้นะเขาอาจจะมีคนเดือดร้อนโดยเฉพาะระดับล่างๆ
ง่ายกว่าตั้งเยอะ
อืม
ใช่ไหมตัวข้างบนไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรหรอกแต่ระดับล่างๆอาจจะต้องมีอะไรที่เขาอาจจะเดือดร้อนเราก็ยังไม่รู้ละ
อืมอืม
แต่ว่าประเด็นแบบพี่แขกผมว่าชัดเจนสุดก็คือถ้ามองคือมันมี2วิธีหนึ่งก็คือมองว่านี่คือการกระตุ้นภาพรวมเศรษฐกิจกับ
เพราะว่า
อืม
2นี่ไม่ใช่นี่มันสังคมสงเคราะห์เหมือนเดิมไงพี่แขก
อาจารย์พีทขนาดแขกเดินไปตลาดอะแขกยังรู้สึกเลยว่าเราเดินไปตลาดอะแล้วแบบเขาขายข้าวแกงอะข้าวแกงก็รับคนละครึ่งพะโล้ 40 บาท
อืม
ใช่
แล้วคนข้างๆแขกแบบจ่าย20อะแล้วเราจ่าย40อะขนาดเราซึ่งไม่เดือดร้อนทางการเงินอะ
อ่า เราก็รู้สึกแล้วไง
อืม
เรายังรู้สึกว่าแบบ เราเสียสิทธิ์อะไรไปเปล่าวะ
ก็ใช่ฮะ
ทำไมกูจ่าย40และทั้งที่เราก็รู้ว่าคนนั้นน่ะเขามีเงินน้อยกว่าเราแน่ๆแต่มันก็อด
เออ เออ
แล้วมันภาษีเราอ่ะ
คิดไม่ได้มันอดคิดไม่ได้ว่าแล้วทำไมอ่ะทำไมมันต่อหน้าต่อตาทำไมเราจ่าย40อีกคนนึงจ่าย20แล้วถ้าเกิดเราเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยเงินเดือน10,000กว่าบาท 20,000แล้วมีหนี้สินล้นพ้นตัวแล้วเราไปตลาดอ่ะเอาอีป้าข้างบ้านซื้อ20แล้วทำไมกูซื้อ40แล้วกูก็ลำบากเหมือนกันมันก็เป็นประเด็นเห็นปะ
เห็นคนใช้ เออ อืม